การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร โรงเรียนบ้านลำพาด ตั้งอยู่หมู่ 4 บ้านลำพาด ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 บริหารงานโดย นายบดินทร์ สินตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน และนักเรียนจำนวน 99 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านลำพาดได้ตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นพัฒนาการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 และพหุปัญญาของมนุษย์ที่หลากหลาย จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักการบริหารแบบทุกคนมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางการบริหารการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 โดยใช้รูปแบบ SMART Model ดังนี้ S SWOT Analysis การมีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน M Management การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด A Achievement การบรรลุเป้าหมาย การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี R Responsibility มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมจริยธรรม T Teamwork การทำงานเป็นทีม โดยกระบวนการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน บ้าน วัด โรงเรียน ในการบริหารสถานศึกษาที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือ ในการพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน สร้างกิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติ Active Learning มีการสอนแบบบูรณาการ โดยสอดแทรกพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในกิจกรรมการเรียนการสอน ประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยี จัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมกิจกรรมการเรียนการสอน ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนได้มีทักษะอาชีพ เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรมนำชีวิตที่ดี สร้างวัฒนธรรมอันดีงามทางจิตใจ นำชีวิตให้อยู่อย่างเป็นสุข ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่น และอยู่บนพื้นฐานการงานชีวิตที่ดี เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ คือ เก่ง ดี มีสุข เป็นพลเมืองที่ดีต่อครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติที่มีคุณภาพต่อไป จากการดำเนินงานตามรูปแบบดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านลำภาศได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปี 2567 ตลอดจนได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างดีเยี่ยม มีความตั้งใจ ใส่ใจในการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test NT ปีการศึกษา 2566 ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็ม นอกจากนี้ นักเรียนยังได้รับโอกาสจากมูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศล มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนได้รับการศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรี โรงเรียนบ้านลำภาศจะสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานอันแน่วแน่ แห่งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สืบไป มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง บนพื้นฐานชีวิตรุ่งเรือง มั่นคง ดำรงวิถี มีคุณธรรม มีอาชีพ เป็นพลเมืองดีทั้งสี่ด้าน ตามแนวทางปฏิบัติอย่างยั่งยืน